สวัสดีค่ะ วันนี้ครูญี่ปุ่นก็จะมาเชิญชวนน้องๆเข้าร่วมเวิร์กช็อปเรียนเล่นเต้นซีซั่นหนึ่งซึ่งrumPUREEได้จัดเตรียมพื้นที่ปลอดภัย ไว้ให้น้องๆได้มาสำรวจตัวตน และก็เรียนรู้หลากหลายทักษะผ่านการเรียน การเล่นและการเต้นค่ะ
สำหรับกิจกรรมทั้งหมดครูแพรขอการันตีเลยว่าน้องๆจะได้รับทั้งความสนุกประสบการณ์ดีๆและผลงานน่ารักน่ารักกลับบ้านไปอย่างแน่นอนค่ะอย่าลืมมาสนุกด้วยกันเยอะๆนะคะ